สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ยผมก็ไม่รู้จะอัดคลิปอะไรนะครับไม่รู้จะอัดคลิปแบบไหนนะผมก็ไปคิดหัวข้อได้นะครับว่าเฮียผมจะมาเล่น map คนที่แบบมีคนเล่นที่น้อยที่สุดกันละกันนะครับมันเป็นแบบอนิเมะนะครับผมนะซึ่งหัวข้อมันก็น่าจะแบบ เป็นแบบ map ดีที่คนเล่นน้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเท่าที่ผมดูนะดูดินี่มีคนเล่นหนึ่งคนนะครับนะผมจะลองเล่นดูนะครับผมนะซึ่งผมลองเข้าไปดูแล้วคือแบบค่อนข้างที่ map ค่อนข้างที่จะดีเลยนะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น map ก๊อปหรืออะไรหรือเปล่านะแต่ว่า map ค่อนข้างที่จะดีนะคนเล่นหนึ่งคนนะโอเคเดี๋ยวลองดูดีกว่าเจ้าของเซิร์ฟหรือเปล่าวะเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับนะก็ map นะครับนะเป็นเกี่ยวกับอนิเมะนะครับนะเป็น Hero Academia นั่นเองนะครับผมนะเห็นปะ Hero Academia Project Hero นะครับผมนะลองเข้าไปดูนะก็ผมเข้าลองดูดิคิดแบบดีดีอยู่นะเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงเกมดูดิ คือเอ๊ะคนโอ้ลิขสิทธิ์หรือเปล่าปิดดีกว่าฮะ <laughs> กลัวผมดูดิคือแบบ UI คือแบบค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะทุกคนผมจะทำแบบ มากเลยว่ะแต่ผมทำไม่เป็นว่ะทุกคนโอ้ยแต่ภาพพื้นหลังยังเป็นอันนี้อยู่เลย เดี๋ยวดูนะ ดูฮะอุ้ยอันนี้คือผมลองเข้าไปแล้วนะครับจริงๆมันจะให้เราเลือกนะว่าจะเป็นฝั่งฮีโร่หรือฝั่ง villain นะครับผมนะดูดิอุ้ยอะไรอ่ะ ไอ้นี่คือเรามาดูกันก่อนนะครับนะคือระบบค่อนข้างที่จะดีนะแต่ทำไมตัวกูเป็นอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> ทำไมตัวกูเป็นอย่างนี้วะ โอเคนะเนี่ยก็เข้าโหมดต่อสู้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นแบบแนวแบบดูดิโห ดูดิ อันนี้เป็นของในตัวหรออะไรก็ไม่รู้ทุกคน แต่ว่าระบบค่อนข้างที่จะดีนะแต่ว่าคนเล่นน้อยมากอ่ะ โอ้ยโอเคแฟนผมจอยเข้ามาแล้วฮัลโหลฮัลโหลอยู่ปะเธอ
โอ้จ้า ฮัลโหล
<laughs> เฮ้ยนี่ไงอยู่นี่ <laughs> ไม่ไปแต่งตัวอย่างนี้กันเลยกูว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่ง map นะครับผมที่แบบว่า ดูดิ map โคตรดีอะทุกคนเอ้ยเอ้าอะไรเกิดอะไรขึ้นอะ XC Villain คืออะไรอะอีเวนต์หรอ อะไรอะ อะไรขึ้นเนาะอีเวนต์เฉยเลยทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะอันนี้คือผมอยู่ฝั่งฮีโร่นะเธอเลือกฝั่งอะไร โอ้ยเอา
วิลเลียน
เธอเป็นวายร้ายเหรอ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยผมเดินไอ้เหี้ยเดกูไอ้เหี้ยกูเป็นฝั่งฮีโร่ไอ้สัตว์มาดิเหี้ยระบบ combat นะเดี๋ยวไปดู กด E กด E คือถีบนะครับผมนะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยแบบโอ้ยเอฟเฟกต์คือแบบโคตรดีทุกคน แต่ว่า เดี๋ยวเดกูไอ้กูคือฮีโร่ มันไล่กูมันตีกูทำไมวะเนี่ย โอ้ย คืออะไรอ่ะโอ้ยเอ้าล่วงผมตายทุกคน
ผมโดนตำรวจตีอ่ะ
ใช่เหรอ <laughs> ได้อยู่ไหนวะอุ้ย map มันกว้างมากเลยทุกคนผมขออันนี้อาจจะแบบ
จริง เธออยู่ไหน
เฮ้ยนี่ตอนนั้นเธอปะน่ะ แป๊บนึงนะเขาโดน ตายป่ะเมื่อกี้น่าจะรอเกิดว่าไม่รู้เหมือนกันนะทำไมทำอะไรนี่ไงเธออยู่นี่
ใช่ป่ะ
<laughs> เอาไปตัวเราเป็นยีวะ <laughs> เฮ้ยตัวกระจอก แป๊บนึงนะทุกคนทำให้ผมแป๊บนึงนะมันให้ผมทำอะไรเนี่ย create party อ๋อสร้างปาร์ตี้ได้โอ้ยมีระบบปาร์ตี้ด้วยทุกคน แล้วโอ้โหกูต้องเขียนชื่อเองเลยเนี่ย โอ้โหเขียนชื่อยาวเลยปะเฮ้ยขี้เกียจเขียนอะ leave party อะ เดี๋ยวเขาทำอะไรไม่ได้เลยมันให้ทำอะไรวะให้ทำ quest เหรอเอ้า นี่น่าเป็นอีกสาเหตุนะคนที่ไม่เล่นนะดูดิผมน่าจะ bug ไว้ทุกคนเนี่ยผม warp มันตรงไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย อุ้ยแต่ map มันค่อนข้างดีนะไม่รู้เหมือนกันอะผมตายปุ๊บผมไม่สามารถจะใช้skill อะไรได้เลยมันเดิน act อย่างเดียวเลยทุกคนดูเดี๋ยวผมออกเกมเข้าใหม่แป๊บ โอเคตอนนี้ผมออกเกมเข้าใหม่แล้วอันนี้ก็ไม่ bug แล้วตอนนี้เห็นไหม นี่เอ้า อันเนี้ยใช้ skill อะไรได้ละแต่ผมทำไมผมวิ่งไม่ได้วะ เฮ้ย map มันค่อนข้างระบบค่อนข้างดีนะผมว่าแต่ว่ามันค่อนข้างเล่นยากก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะดูดิเธออยู่ไหนอะ เธอในเกมเหรอ
ก็มา หัว
โอเคโอเค โอ้ยอะไรอะ คืออะไรอะ คืออะไรอะมันให้เรามาฟาร์มเหรอหรืออะไรวะ money back อันนี้คือลดเงิน น่าจะให้แบบพวก villain มานะผมว่าแต่ว่าผมเป็นฮีโร่ดิ เดี๋ยวเราลอง
มา
เฮ้ยเธอมาแล้วเหรอ
อุ้ยเป็น
เธออยู่ไหนอะ
ตัวอะไรสมองใหญ่อ่ะ
น่าจะเป็นไอตัวแล้วโกมุอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้วะ <laughs> ไหนเธออยู่ไหนอะ
เธออยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ตรงถนนอ่ะ
เขาก็อยู่เอ้ยอะไรวะน่าขึ้น กลางหน้าจอแล้วน่าจะเป็นอีเวนต์เนาะ
เอาชนะ
น่าจะเป็นอีเวนต์
เอาชนะวิล หนี มันบอกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเจอกันตัวตรงหัวสมองไหม
อ่าได้ได้ได้
ได้ โอ้ยเข้ามาแล้วเธออยู่ไหน
กำลังไป
เฮ้ยอันนั้นใครวะน่ะ มันมีคนหนึ่งที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟวะทุกคนใครไม่รู้ เนี่ยดูดิ
ไล่ต่อยปะ
ต่อยแม่งเลยเฮียมาดิ
อุ้ยต่อยเนี่ย
มาดิมาดิ <laughs> มันหนีทุกคนเฮ้ยมันจะไปต่อย เฮ้ยเธอ มานี่ดิเธอจะไปเดินเฮ้ยมันไล่เราแล้ว <laughs> หนี
โอ้ยไม่รู้ อ่ะ
หนีหนี
ไปแล้วแล้ว
โอ้ยโอ้มันกลับแล้วมันกลับแล้วมันกลับแล้วไอ้ฮิวมาทีอยู่วิ่งไปหาบอสเธอเลย โอ้ยเธอ โอ้ย
และหยุดวิ่งไม่ได้นะ
เธอหยุดวิ่งไม่ได้เหรอเขาหยุดได้ได้เป็นโทรศัพท์ปะแบบมันเข้าหน้านี่แบบโอ๊ย
อุ้ย
ตีกันทำไม โอ้ยหาเรื่องเหรอต่อยแม่งเลย
โอ๊ย
ต่อยเลย
ไม่ตัง
โอเคโอเค เราเดินอันนี้น่าเป็นบอสไม่ทุกคนนะ แต่ทำไมตัวเรามันต้องเป็นอย่างนี้วะมันไม่มีระบบแต่งตัวให้เราหรือวะงงวะ แบบนี้ ไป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  เดิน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 
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
ทำไมเขาเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อเธอกดป้องกันป่ะเป็นบล็อกอ่ะ เนี่ยเห็นไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย villain กับฮีโร่ไปเดินข้างกัน <laughs> จุดประสงค์ map นี้มันให้เราทำอะไรวะฟาร์มมอนเหรอเดี๋ยวผมลองตีมอนก็แล้วกันนะสักตัวมาตัวข้างหน้านี่เธอ ระวังนะมันตีกันเองได้นะ อุ้ยเฮียตัวนี้มันตัวโหดเลยปะน่ะ เฮ้ยเธอ
อุ้ยอุ้ยเอาเอา
เธอ <laughs> โอ้ยโอ้ยมันใช้พลังได้เรายังใช้พลังไม่ได้เธอ เฮ้ยปาร์ตี้ได้บอกว่าเขาตีพวกมันจะโดนเธอเนี่ย เธอหนีเธอหนีไปได้เธอหนีเธอหนีโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มาดิ มาดิโอ้ยตีไม่เข้าเลยทุกคน โอ้ยหนีเธอหนีอย่าไปยุ่งกับมันโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันยังโหดเลย สู้กันไม่ได้เลยวันแบบนี้กู มันสู้ หนีเธอ ประเทศเราทำอะไรโอ้ยโอ้ยมันใช้พลังทุกคนเนี่ยหนีหนี เธอหนีเธอ โอ้ย
อ้า
<laughs> แม่งกูกลายมาเป็นเด็กน้อยแบบนี้ทำอะไรไม่ได้เลย ไหนมีมอนกระจอกกระจอกปะตัวนี้ตัวอะไรกระจอกปะเนี่ยลองดิซัดแม่งเลย ตำรวจเอ้ยตำรวจกระจอกมาดิ เอ้ยผมเป็นฮีโร่ไม่เหรอวะใครสนนะไปไหนละ อ้าวหาย เอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นเธอเราไปตีดิ เธอเป็น villain อะ
แหม
เธอเป็นวายร้ายตีตำรวจในข้างหน้าเนี่ย โอ้ยสู้มัน สู้มัน <laughs> ไหวปะเนี่ย
สู้
เฮ้ยเธอป้องกันอยู่นี่เธอป้องกันต่อยมันต่อยมัน ต่อยมัน
เตะไงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวถอยดีกว่าเธอมันจะตายแล้วถอยถอยถอยไม่ไหวถอยเธอหนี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 เธอจะตายเธอจะตาย <laughs> เฮ้ยหนี
โอ้ยผมจะตายตำรวจทำร้ายผ
เอ้ย <laughs> เออตายเนี่ย
ม
เธอ เอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเธอน็อกแล้ว เขาเธออย่าเพิ่งกดเลยนะ เอ้า
อ้าว
มันเหมือนจะชุบได้ปะไม่รู้เหมือนกันอะ
กดแหละ เขากดชุบชีวิตตัวเองอ่ะ
ใช่เหรอแล้วมันไปเกิดไหนประเด็น มาดิ เฮียตำรวจล่วงล่วงโอ้เวลขึ้นทุกคนเวลขึ้นเฮ้ย
ลงมาสู้
map มันก็เป็นแนวฟาร์มเวลนะครับผมนะดูจากทรงละเฮ้ยนี่ใครเนี่ยเจอใครไม่รู้เดี๋ยวผมซัดก่อนทุกคน neutral ประชาชนธรรมดา ฮีโร่กูซัดเลย
เอ้ยเอา
เกิดอะไรขึ้น
เธอเขาไม่มีแดชเขาไม่มีวิ่งเขาไม่สามารถต่อสู้ได้เขาเดินได้
เออนั่นแหละเวลาตายมันบั๊กอย่างนั้นแล้วเขาต้องออกเข้าใหม่ อูซัดเลยประชาชนธรรมดา
ว่า
ประชาชนธรรมดาซัดซัดซัด
เอาใหม่ดีกว่าเอ้ยมันมีแบบเอ้ยเดี๋ยวไปกดเรา เขาอาจจะเกิดใหม่
ซัดซัด ตายเฮียกระจอกน็อกมันน็อกในมีเวลานับถอยหลังมีระบบน็อกเว้ยทุกคนแบบนี้แต่ว่าเวลามันตายนะครับผมนะคือมันจะบั๊กหรืออะไรไม่รู้ใครรู้ก็คอมเมนต์ทีฮะนี้ ดูดิ <laughs> กระจอก กด R หน้าชุบปะเดี๋ยวลองกด R ดิกด R หน้าชุบทุกคนแต่ผมไม่ชุบ เฮ้ยมันเลือดมันรีเอ้ามันกดชุบเองละโอเค โอเคผมว่าเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะสำหรับแบบนี้ผมว่านะทำไมคนมันไม่ค่อยเล่นกันนะครับผมนะเพราะว่า มันตายแล้วมันบั๊กผมไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นแบบฟาร์มนะครับดูจากทรงแล้วเนี่ยฟาร์มมอนไปเรื่อยนะแล้วก็มาสู้กันเลยทรงนี้นะดูสภาพละ โอเคอุ้ยใครวะน่ะซัดแม่งเลยตำรวจ โอ้ยมีระบบคลิกโอ้ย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  ป้องกัน ป้องกัน ป้องกันโอ้ย
โอ้ยเอาเลย
โอ้ยเธอมาแล้วเหรอ เตะคลิก
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
<laughs> โอ้ยโอ้ยคลิกมาดิ โอ้ย โอ้ย มาดิตาย โอ้เวลผมจะขึ้นแล้วทุกคนจะเวล2มาเธอสู้กันไหมลองสู้กันไหม <laughs>
โอ้โห มาดิ
โอ้ มาดิ ต่อยเลยเปิดก่อนได้เปรียบ เอ้ย
ไปตรงไหนวะ
เอา <laughs> แนวสับมันไม่มีให้กดต่อยเหรอ ผมว่าแนวสับมันอาจจะเล่นโอ้ยโอ้โหเตะกูกระเด็นเลย เออ ไหนลองต่อยดิลองต่อยดิ
ตรงไหนวะ
มันไม่ปุ่มให้ต่อยเหรอแนวสับอ่ะ
อ๋อแดชวิ่งแค่เนี้ย แล้วก็มีเตะพลังกด E
ลองกดเตะดิ ผมว่าโทรศัพท์ได้เล่นไม่ได้เว้ยนั่นก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะที่แบบ แบบมันไม่ค่อยมีคนเล่นนะแนวศัพท์มันเล่นยากนะผมว่านะดูจากทรงละ <laughs> โอ๊ยโอ๊ย โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะฮะก็บายผมบายคนดูหน่อย
บ๊ายบาย
<laughs> โอเคบายครับผม